สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดคำทำนายล่าสุดหมอปลาย ติดโอไมครอนทั้งประเทศ เปิดคำทำนายใหม่หมอปลายล่าสุดปี 2565 หมอปลายพรายกระซิบทำนายดวงเมืองปี 2565 เผย มองเห็นความรุนแรง พร้อมเตือนสิ่งที่ต้องระวังในปี 2565 สำหรับหมอปลายเคยได้ออกมาทำนายดวงสะเทือนประเทศมาแล้วหลายครั้ง และก่อนหน้าที่หมอปลายได้ทำนายเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ระบาด หมอปลายทำนายดวงโอไมครอน ปีนี้แค่น้ำจิ้ม ให้ระวังเดือนกุมภาพันธ์ 65 ถึงขั้นต้องมีต่างประเทศเข้ามาช่วย ก่อนที่ล่าสุดหมอปลายจะให้สัมภาษณ์กับทางข่าวสดออนไลน์ ถึงดวงเมืองปี 2565 ช่วงต้นปี จะมีเรื่องของความรุนแรงค่อนข้างเยอะ ซึ่งหมายถึงเรื่องม็อบ คือจะมีคนออกมาพูดแสดงความคิดเห็นกันมากขึ้น เดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นการสู้เพื่อปากท้องของประชาชน ช่วงกลางปี 2565 จะมีคนข้างนอกที่มีความยุติธรรมเข้ามาช่วยเหลือ จะมองเป็นถึงการปรับเปลี่ยน มีการโยกย้ายอะไรค่อนข้างเยอะ ส่วนปลายปี 2565 จะมีข่าวดีเกิดขึ้น ทั้งนี้ได้เตือนว่าเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้ามองเห็นควันปะทุตามที่ต่างๆในโลกมากขึ้น รวมทั้งประเทศไทย ไฟจะลามแบบเยอะๆ กว้างๆ ดับยากๆ จะมาอีก ซึ่งจะเป็นฝีมือมนุษย์ ช่วงเดือน 9-12 เห็นแต่น้ำล้วนๆ และเตือนว่าอย่าเดินทางเยอะ เพราะจะมีภัยพิบัติสังคมมารัวๆ ซึ่งก่อนหน้านี้หมอปลายออกรายการแฉทำนายดวง เตือนในเรื่องเดียวกัน ซึ่งหมอปลายกล่าวว่าตนอยากให้ระงับการเดินทางทั้งเข้าประเทศและออกไปต่างประเทศ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 65 เห็นอะไรควันๆจะหนักจนมีชาวต่างชาติมาช่วย ในเดือนมีนาคมโควิดจะเปลี่ยนชื่อใหม่ สัตว์เลี้ยงจะกลายเป็นพาหะใหม่ เดี๋ยวจะมีคนตายริมถนนมากขึ้น และถูกอ้างว่าเพราะฝุ่น จริงๆ คือติดโควิดทางอากาศ สุดท้ายโอไมครอนจะอยู่กับเราไปอีก 5-6 เดือน ล่าสุดเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2565 ที่ผ่านมา พิธีกรดังวูดดี้ มิลินทจินดา ได้ไลฟ์ผ่านเพจ Facebook วูดดี้สัมภาษณ์หมอปลายพรายกระซิบ ถึงสถานการณ์โควิด -19 หลังที่ผ่านมาคำทำนายหมอปลายได้ทำนายออกมาแล้วตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหลาย ๆ เรื่อง จึงอยากรู้เหตุการณ์จากนี้ไปหลังโอไมครอนระบาด ซึ่งหมอปลายทำนายเรื่องโอไมครอนล่าสุดว่า ปีนี้โอไมครอนค่อนข้างหนัก น่าจะยาวไปถึงมีนาคมหรือเมษายน แต่ไม่ถึงกับมีคนเสียชีวิต น่ากลัวเหมือนในหนัง รับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใกล้เคียงกับที่เคยทำนายไว้ ต่างกันที่ไม่ได้มีผู้เสียชีวิตเยอะมากเหมือนครั้งก่อน ส่วนหนึ่งอาจเพราะตอนนั้นคนยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเยอะมาก ส่วนปัจจุบันมองว่าถ้ามีวัคซีนดีเอาอยู่แน่นอน แต่ถ้าถามว่าครั้งนี้จะติดโอไมครอนทั้งประเทศหรือไม่ หมอปลายบอกว่าคงไม่ถึงขนาดนั้น แต่มันเป็นอาการแฝงหรือหลบข้างในมากกว่า เหมือนโรคประจำถิ่น บางคนภูมิดีจะไม่แสดงอาการ แต่ขนาดจะติดแล้วไปเข้าที่ศูนย์พักรับรองหรือศูนย์กักกัน เหมือนสมัยก่อนหน้านี้คงไม่ได้แรงขนาดนั้น หมอปลายทำนายมีเชื้อตัวใหม่เข้ามา ถ้ามีแค่โอไมครอนตัวเดียวยังสู้ไหว แต่ถ้าเป็นโอไมครอนบวกกับสายพันธุ์อื่นที่มาจากเอเชีย ผสมกัน2ตัว อันนี้อันตราย น่าจะเร็วๆนี้ ประมาณปลายเดือนมกราคม น่าจะมีข่าว ส่วนความรุนแรงของเชื้อตัวใหม่ อาจจะผสมมากับอะไรที่เกี่ยวกับไข้หวัด เชื้อราของหมักหมม ไม่สะอาด อาทิ สัตว์เลี้ยง ขยะ เชื้อโรค ตัวนี้ถ้าเข้ามาจะอันตราย เห็นลักษณะเป็นแผลพุพองที่รักษาหายยาก สิ่งที่เห็นคือเรื่องนี้จะเกิดประมาณปลายเดือนมกราคมเป็นต้นไป แต่ไม่แน่ว่าจะเข้ามาถึงไทยหรือไม่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ